สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานหนักมาเกือบทั้งเดือนพี่น้อง วันนี้ก็เลยพาพี่น้องไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ เราไปรีแลกซ์กัน เราไปชิลๆกับบรรยากาศชิลๆค่ะพี่น้อง วันนี้ไปหากินค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศที่ร้านอาหาร เพราะว่าเรามุ่งหวัง <laughs> ออกจากบ้านนั่งรถกินลมชมวิวรีแลกซ์ค่ะพี่น้อง ทำงานมาเกือบเดือนเกือบตายค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานหนักมาตลอดเลย เป็นไง แล้วก็ไปค่ะ เราไปกินอาหารกันที่ร้านอาหาร ร้านนี้ที่เราชอบมากๆล่ะค่ะ ในเมืองของเรานี่แหละค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปกันร้านอาหารไทยในสวีเดน ก็เดี๋ยวไปพาพี่น้องไปกินค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คนขับรถ โอ้ คนขับรถก็มุ่งมั่นเต็มที่เลย เวลานี้เวลาเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเที่ยงหลังจากที่เราเสร็จนู่นนี่นั่นแล้วก็พักผ่อน มาดามหน่อยก็เพิ่งเลิกงานน่ะนะคะ แล้วก็พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็ออกไปกินนอกบ้าน ไปค่ะพี่น้องคะ เราไปดูกันว่าร้านอาหารที่เราชอบมีอะไรบ้าง เป็นอะไรบ้างนะคะพี่น้องคะ โอเค เราไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เรามาถึงแล้วร้านอาหาร พ่อใหญ่แล้วเป็นหยัง หินเขาดากแล้ว นี่ค่ะพี่น้องขา กลางเมือง ใจกลางเมือง
Noj.
ฮะ
Nu ta upp den där där bak.
ฮะ นี่ค่ะพี่น้องขา เรามาร้านนี้ เรามาร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารไทยใจกลางเมืองที่มาดามหน่อยอาศัยอยู่นะคะ มาค่ะ
Nu går vi in. Det är hoppar här. Ja. Nej, det är det inte, va?
มาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เรามา ร้านไทยในสวีเดน
Du får betala.
Ja. ค่ะ เรามา Du sett? Jag betalar.
นี่ค่ะพี่น้องขา มาอันนี้คือด้านนอก ใจกลางเมืองด้านนอกค่ะ ไปดูอาหารกันค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ดังบ่ได้เดี๋ยวฝรั่งสิฮ้าย หม้อซุปค่ะพี่น้องค่ะ ซุปไป กาแฟ น้ำดื่ม โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมกาแฟค่ะพี่น้องค่ะ มีข้าวเกรียบ มีขนม มีชา แล้วก็น้ำดื่ม ซุปค่ะ อาหารค่ะ เติมเรื่อยๆ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ข้าวค่ะ แนวมักค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ไปค่ะ เราไปกินกัน นี่ค่ะ เราก็ได้อันนี้แล้ว มากินที่นี่ค่ะพี่น้องคะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็จะมีผลไม้เติมได้ตลอด ขนมนมเนย คุณน้อง ทักทาย FC ไหมคะ เจ้าของร้านกับพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านค่ะ อันนี้ซุปอ่ะ อันนี้น้ำซุป เดี๋ยวนะคะว่าเป็นรสชาติยังไง น้ำซุป ซุปเหมือนไอ้นั่นน่ะ ใส่น้ำข้นนิดหนึ่งนะ เหมือนกับไปอะไรนะ บ้านเราอะนะคะพี่น้องค่ะ ก็จะมีกุ้งหอยปูปลาอยู่ในนี้ นี่ค่ะ มีแบบนี้ กุ้งหอยปูปลา นี่ค่ะ อันนี้ก็ ไอ้ ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะผัด อันนี้ก็ไก่ชุบแป้งทอด อันนี้แกงกะทิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อ
Nej men hej!
ฮัลโหลเฮ้
Har du suttit ute och ätit?
เจอคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอค่ะพี่น้องค่ะ คุณหมอ หมอใหญ่ อันนี้เป็นเนื้อ ผัดเนื้อค่ะ เติมเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ มาลองชิมดูก่อน กับบรรยากาศดีๆ ชิลๆ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบค่ะพี่น้องค่ะ มีแจ่วมีน้ำพริกด้วยนะ มีแจ่วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูแจ่ว เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ มีน้ำพริก มีแจ่ว เนี่ยเดี๋ยวเอาแจ่วไปชิม ขาดแต่ข้าวเหนียว ขาดแต่ข้าวเหนียวค่ะ เอาไปชิมลองดู
Hämtar du mera soppa?
นี่ Chili.
Ja,
Chili.
ät nu så vi hinner.
โอเค ลองเอามาจิ้มกับข้าวเกรียบดู จิ้มกับข้าวเกรียบดูค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือร้านที่เรากินตะกี้ค่ะ กินอิ่มแล้วก็ไปต่อขับรถกินลมชมวิว เพิ่งจะได้อิสระในชีวิตค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศ รอบเมืองมาให้ดูค่ะ อันนี้ก็คือใจกลางเมืองค่ะพี่น้อง นี่คือใจกลางเมืองด้านหลัง ก็เป็นร้านอาหารที่เรากินตะกี้ค่ะ อันนี้ก็สถานีตำรวจค่ะพี่น้องค่ะ สถานีตำรวจ เส้นทางออกนอกเมือง เส้นทางออกนอกเมือง เส้นทางไปบ้าน
Kommer en till bara.
เราค่ะ Come from where they come from?
Ja, jag vet inte.
<coughs> Come from another land eller?
Nej, Sverige, men
โอเค
de kommer med massa folk som har.
เออ
Du, det kanske är från den här båten. Folk som ska ut och åka.
อ่า
Om den
Kanske <coughs> แบบนี้
ligger kvar.
อืม ทางออกค่ะพี่น้องค่ะ ทางกลับบ้าน ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นทะเลน้ำลึก เรือใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ Sakta pappa เรือใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ แต่เรือลำใหญ่ เรือใหญ่ นู่นค่ะพี่น้อง เรือใหญ่มาเกยฝั่งนั่นไง เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ Sakta lite pappa.
Jag kan inte köra fort.
I bakom lite har bil. นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เรือลำใหญ่ เนี่ย เรือลำใหญ่ที่เขามาเกยฝั่ง อย่างว่า เรือลำใหญ่ที่มาจากต่างประเทศแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว เขาก็เลยเอานี่มาลงค่ะพี่น้อง <coughs> เอาทัวร์มาลง เรือลำใหญ่คนที่ท่องเที่ยว 3-4-5 พันคนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ น่าจะมาจากอเมริกาไม่แน่ใจ เพราะทุกปีทุกปีเขาจะมาแล้วก็มาหลายลำค่ะ ที่ตะกี้นะคะพี่น้องค่ะ กินอิ่มแล้วก็ขับรถกินลมชมวิวค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งว่าง เพิ่งว่างค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ คนขับรถบอกว่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กูอิ่มแล้ว คนขับรถบอก อิ่มแล้วก็เมือบ้าน เมือบ้านค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เนี่ยก็วงเวียนรอบนอก ทางออกของเรา ตรงไปนู่นก็จะเป็นบ้านเรา เอาบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีๆ แดดดีค่ะ ที่นี่สวีเดนทางตะวันตกเฉียงใต้ว่างั้นเถอะ โอเคนะคะ พี่น้องเจ้าขา ขอบคุณทุกเสียงทุกสาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บรรยากาศดีๆ กับเวลาที่ดีๆ นานๆ เราจะมีเวลาว่างค่ะพี่น้องคะ ตามที่เราต้องการนี่แหละค่ะ ชีวิตอิสระในบางลีลา ในบางวันค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆ สวัสดีค่ะ